เด็กๆเคยสงสัยหรือไม่คะว่าในแต่ละวันแต่ละเวลานั้นเวลาที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นเมฆที่มีรูปร่างที่ต่างกันมีขนาดที่ต่างกันแล้วเมฆเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบกันดูนะคะ สำหรับในเรื่องของเมฆนะคะเมฆเนี่ยจะเกิดจากน้ำในแหล่งน้ำต่างๆได้รับความร้อนจากแสงของดวงอาทิตย์นะคะน้ำเหล่านั้นเนี่ยจึงเกิดการระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยมีลมนะคะเป็นตัวช่วยพัดพาไอน้ำเหล่านั้นเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้าและเกาะกลุ่มรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าซึ่งจะมีขนาดมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป ในการเรียกชื่อเมฆนะคะเราจะมีกลุ่มคำที่ใช้ในการสังเกตกลุ่มเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าดังต่อไปนี้นะคะ 1. เซโรค่ะเซโรแปลว่าเมฆระดับสูง 2. อันโตนะคะอันโตแปลว่าเมฆระดับกลาง 3. คิวมูลัสคิวมูลัสแปลว่าเมฆก้อนกระจุก 4. สตราโตหรือสตราตัสนะคะแปลว่าเมฆแผ่นเป็นชั้นๆ 5. นิมโบหรือนิมบัสนะคะแปลว่าเมฆที่ก่อให้เกิดฝนซึ่งกลุ่มคำที่เราใช้ในการเรียกชื่อเมฆนั้นนะคะจะเป็นรากศัพท์ในภาษาละตินทั้งหมดเลยนะคะเด็กๆ ในการจัดจำแนกกลุ่มเมฆนะคะเราจะจัดจำแนกกลุ่มเมฆออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆดังต่อไปนี้นะคะกลุ่มที่1นะคะเราจะจัดจำแนกโดยดูที่ระดับความสูงของเขานะคะและกลุ่มที่2เราจะจัดจำแนกโดยที่ดูรูปร่างของเขาเป็นหลักนะคะ สำหรับในเรื่องของการจัดจำแนกเมฆนะคะโดยดูที่ระดับความสูงของเมฆเป็นหลักเนี่ยเราจะสามารถจัดจำแนกเมฆได้ออกเป็น3ชั้นดังต่อไปนี้นะคะชั้นที่1นะคะ เราเรียกเมฆชั้นนี้ว่าเมฆชั้นต่ำนะคะเมฆชั้นต่ำเนี่ยจะมีระดับความสูงจากพื้นดินขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 เมตรนะคะต่อมาเมฆชั้นกลางค่ะจะมีระดับความสูงอยู่ที่ตั้งแต่ 2,000 ไปจนถึง 6,000 เมตรนะคะต่อมาเมฆชั้นสูงค่ะเมฆชั้นสูงเนี่ยจะมีระดับความสูงนะคะตั้งแต่ 6,000 เมตรขึ้นไป แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแบ่งเมฆนะคะโดยที่ดูรูปร่างของเมฆเป็นหลักเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าเมฆที่เราเห็นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะในกรณีที่เมฆที่เราเห็นมีลักษณะเป็นก้อนนะคะให้เราใส่นามสกุลของเขาไปก่อนเลยค่ะว่าคิวมูลัสเพราะคิวมูลัสคือเมฆที่มีลักษณะเป็นก้อนกระจุก ต่อมาถ้าเราเห็นเมฆเหล่านั้นนะคะมีลักษณะเป็นแผ่นคล้ายผ้าห่มใส่นามสกุลเขาไปก่อนค่ะว่าสตราตัสเพราะสตราตัสแปลว่าเมฆที่มีลักษณะเป็นชั้นชั้นนะคะต่อมาจะมีเมฆอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่บริเวณฐานของเมฆเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ต่ำส่วนยอดของเมฆเนี่ยจะอยู่ในระดับที่สูงนะคะในลักษณะของเมฆกลุ่มนี้เราจะเรียกเขาว่าเมฆที่เกิดการก่อตัวในแนวดิ่ง สำหรับเทคนิคนะคะในการเรียกชื่อเมฆนะคะก่อนอื่นเนี่ยเด็กๆต้องจำให้ได้ก่อนว่ากลุ่มคำที่เราใช้ในการสังเกตกลุ่มเมฆเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างและ เมฆในระดับชั้นต่างๆเนี่ยทั้ง3ชั้นเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะและเราก็จะสามารถที่จะเรียกชื่อกลุ่มเมฆได้ถูกต้องเนาะมาดูอันแรกก่อนเลยค่ะถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าปุ๊บนะคะเราเห็นว่าเมฆเหล่านั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนนะคะใส่นามสกุลเขาไปค่ะคือคิวมูลัสและเมฆคิวมูลัสเนี่ยค่ะในกรณีที่ฐานของเขาเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำให้เราใส่ นามสกุลของเขาค่ะเป็นคิวมูโลนิมบัสเพราะคำว่านิมบัสคือก่อให้เกิดฝนนะคะต่อมาเมื่อเรามองเมฆชั้นต่อมาสังเกตเห็นได้แล้วว่าเมฆเหล่านี้อยู่ในระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ 2,000 ไปจนถึง 6,000 เมตรและมีลักษณะเป็นก้อนเราจะนำชื่อบวกนามสกุลค่ะเป็นอันโตคิวมูลัส ต่อมาเมฆที่อยู่ในระดับความสูงตั้งแต่ 6,000 เมตรขึ้นไปมีลักษณะเป็นก้อนแบบเดิมเลย ชื่อบวกนามสกุลค่ะเป็นเซอโรคิวมูลัสอันนี้จะเป็นกลุ่มคำที่เราใช้ในการสังเกตกลุ่มเมฆที่มีลักษณะเป็นก้อนและมีระดับความสูงที่แตกต่างกันออกไป ต่อมาเรามาดูเมฆในลักษณะต่อมาถ้าเรามองขึ้นไปปุ๊บนะคะเราเห็นว่าเมฆเหล่านี้มีลักษณะเป็นแผ่น เด็กๆใส่นามสกุลเขาไปค่ะคือสตราตัสนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สตราตัสบริเวณเมฆเนี่ยเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำ ให้เด็กๆเปลี่ยนชื่อค่ะเป็นนิมโบสตราตัสเพราะคำว่านิมโบนะคะแปลว่าเมฆที่ก่อให้เกิดฝนนั่นหมายความว่าอีกในไม่ช้าในเมฆเหล่านี้จะมีฝนตกลงมานะคะต่อมาอยู่ในระดับชั้นต่อมาค่ะมีลักษณะเป็นแผ่นแบบเดิมเลยแต่อยู่ในระดับความสูงที่ 2,000 ไปจนถึง 6,000 เมตร ชื่อบวกนามสกุลค่ะเป็นอันโตสตราตัสนะคะต่อมา
ค่ะมองขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะเห็นว่าเมฆกลุ่มนี้มีลักษณะเป็นแผ่นแบบเดิมแต่ระดับความสูงของเขาเนี่ยเกิน 6,000 เมตรขึ้นไป ชื่อบวกนามสกุลค่ะเป็นเซอโรสตราตัสนะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มคำที่เราใช้ในการสังเกตกลุ่มเมฆและเรียกชื่อกลุ่มเมฆในลักษณะการเกิดนะคะที่มีลักษณะแตกต่างกันและมีระดับความสูงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
เด็กๆลองสังเกตเมฆก้อนนี้ดูนะคะเมฆก้อนนี้มีขนาดเป็นก้อนขนาดใหญ่นะคะเป็นเมฆที่เกิดการก่อตัวในแนวตั้งนะคะมีลักษณะคล้ายกับดอกกระหล่ำนะคะขอบของเมฆเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนบริเวณฐานของเมฆจะมีลักษณะเป็นสีดำเมฆชนิดนี้น่าจะมีชื่อเรียกว่าอะไรคะ เมฆชนิดนี้นะคะเราจะใช้ชื่อเรียกว่าเมฆคิวมูลัสนะคะก็คือเมฆที่มีลักษณะเป็นก้อน ถ้าเราลองสังเกตเมฆกลุ่มนี้นะคะเราอาจจะเกิดการสับสนระหว่างเมฆกลุ่มนี้กับหมอกได้นะคะเมฆกลุ่มนี้มีชื่อเรียกว่าเมฆสตราตัสนะคะลักษณะของเมฆสตราตัสเนี่ยจะเป็นเมฆที่อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนะคะและอยู่ในแนวนอนคล้ายกับหมอกหรือแผ่นฟิล์มบางๆนะคะมักจะเกิดในช่วงเช้านะคะหรือว่าหลังฝนตกนะคะจะลอยอยู่บริเวณไม่สูงจากพื้นดินมากนะคะ สำหรับเมฆชนิดนี้นะคะเป็นเมฆที่ก่อตัวอยู่ในระดับที่สูงที่สุดนะคะมีลักษณะเป็นริ้วสีขาวคล้ายกับขนนกนะคะซึ่งบริเวณเมฆกลุ่มนี้จะมีผลึกน้ำแข็งอยู่จำนวนมากนะคะมักจะเกิดในวันที่อากาศดีนะคะท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้าเข้มนะคะมองดูแล้วสวยงามมากนะคะเราจะใช้ชื่อเรียกเมฆกลุ่มนี้ว่าเมฆเซอรัสค่ะ เมฆชนิดนี้นะคะมีชื่อเรียกว่านิมโบสตราตัสนะคะเป็นการพัฒนามาจากเมฆสตราตัสนะคะซึ่งรูปร่างของเขาเนี่ยจะเป็นเมฆแผ่นที่รูปร่างไม่แน่นอนนะคะเป็นสีเทานะคะเทาแก่แบบสม่ำเสมอทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มนะคะและอีกในไม่ช้าเนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เมฆชนิดนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าคิวมูโลนิมบัสนะคะเป็นเมฆที่เกิดการพัฒนามาจากเมฆคิวมูลัสนะคะมีลักษณะสูงใหญ่คล้ายกับทั่งฐานของเมฆเนี่ยจะอยู่ในบริเวณที่ต่ำนะส่วนยอดของเมฆเนี่ยจะอยู่ในระดับที่สูงนะคะฐานของเขาจะมีลักษณะเป็นสีดำเข้มนะคะเป็นเมฆที่เกิดการก่อตัวในแนวตั้งนะคะหรือเกิดการก่อตัวในแนวดิ่งในอีกไม่ช้าเนี่ยในเมฆกลุ่มนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าหรืออาจก่อให้เกิดพายุทอร์นาโดได้